الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตัวอิหมัม และคณะกรรมการประจำมัสยิด บ่อหิน 1แล้วก็ พี่น้อง ผู้มีศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลาย ก่อนอื่นผม ขอชื่นชม ตัวอิหมัมและคณะกรรมการ ที่มีความ หนักมีความเน้นหนัก มีความตระหนัก ให้กับบรรดา พี่น้อง ที่จะได้รับรู้เรื่องราวของศาสนา ประการที่หนึ่งพี่น้องครับ ในการนำเสนอของ พวกเราในวันนี้นะ เป็นการนำเสนอ เนื้อหาสาระทางวิชาการที่ไม่มีความเหมือนกันระหว่างเราโดยบ้านเราเรียกมูดอแต่ว่าที่เขาเรียกว่าวะฮาบี จริงๆแล้วพี่น้องครับการแตกต่างเรื่องฟิกการที่ไม่อุศลีการที่ไม่อ่านกูนูตการที่ไม่อ่านตันกิน ความจริงแล้วเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เล็กน้อย มันเป็นสิ่งที่คือ ไม่สมควรที่เอามา สาดเสียเทเสีย ให้เกิดความร้าวฉานในพี่น้องมุสลิม แต่ว่าเรื่องนี้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ถูกนำมาเป็นประเด็นจนกระทั่งว่าบางพื้นที่ สุเราะห์ต้องเตะออกเป็น3-4สุเราะห์ พี่กับน้องกว่าหมานะนั่งรวมกินข้าวกันไม่ได้ แต่ไอ้นั้นก็ไม่ปลื้ม แต่สิ่งที่ผมนำเสนอให้พี่น้องรับรู้ไว้เพื่อเป็นเกราะกำบัง เพื่อเป็นสิ่งที่พี่น้องต้องตระหนักว่าไอ้ วะฮาบีไอ้กุมูดาบันเรา ในเรื่องหลักของอากีดะห์ หลักอากีดะห์คือการยึดถือเกี่ยวกับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสมัยโบราณพี่น้องที่เคารพ เราได้ร่ำเรียนวิชาการจากโตกุมาซิเกต จาก ปากงะ ดาตูฮัจีสหานกาดังแต่ก็นำความรู้วิชาการมาลงเรื่องนำซิวะจีซิม ต่อไปเรื่องซิวะจีซิมนี่อาจารย์อาริฟินเซวิมันจะบอกถึงเรื่องว่าทำไมเราวาญิบผมใช้คำว่าวาญิบนะ วาญิบคือ ไม่รู้ไม่ได้บาป วาญิบจะต้องเรียนซิฟะจีซิมเพื่อให้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเรารู้กันเลยว่าอาวลุดดีนี มะริฟะตุลลอฮ์แรกๆของศาสนานี่คือมะริฟะตุลลอฮ์คือการรู้จักอัลลอฮฺตะอาลา การรู้จักอัลลอฮฺตะอาลารู้จักหรือเรารู้จักอัลลอฮฺตะอาลา ปัญหาคือว่าเรารู้จักเพื่อจะอัลลอฮฺตะอาลา การรู้จักอัลลอฮฺตะอาลาคือรู้จักด้วยซีฟาตของอัลลอฮฺตะอาลา ต่อไปอาจารย์อารีฟีน ต่อไปอาจารย์อารีฟีนจะ นำเสนอในรายละเอียดแต่ว่าสำหรับเนื้อหาสาระผมนำเสนอนะครับ วะฮาบียะห์บ้านเราก็มี บ้านเรามีมาวะฮาบียะห์เนาะแต่ว่าเรารู้เพียงว่าพวกนี้ไม่อุศลีพวกนี้ไม่กินนูรี ไม่ใช่ รู้เท่านั้นนั้นรู้เล็กน้อยหรอก แต่ต้องรู้ว่าหลักอิติกอดหลักการยึดถือเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่พวกนี้นั้นมีความยึดถือเป็นเรื่อง พี่น้องครับ ในตอนหน้าผมนี่เนาะ ข้างหน้าผมในหนังสือนี่เป็นหนังสือของวะฮาบี คนที่แต่งเชคฮามุดอัตวะญิรี เป็นผู้ที่นำอิติกอดความเชื่อของท่านอิบนุตัยมียะห์ มานำเสนอไอเชคคนนี้คือวะฮาบีเชคใหญ่ หนังสือที่แต่งคืออากีดะตุอะห์ลิลอีมานฟีคอลกีอาดัมอะลาซูเราะติรเราะห์มาน อากีดะห์ของชาวอีมาน แปลเนาะ ฟีคอลกีอาดัมอะลาซูเราะติรเราะห์มานเรื่องเกี่ยวกับสร้างตัวอาดัมโดยรูปของอัลเราะห์มานโดยรูปของอัลลอฮฺตะอาลา ความหมาย แปลจะคืออัลลอฮฺตะอาลาสร้างเลยตัวสร้างตัวอาดัมโดยรูปของแก คืออัลลอฮฺตะอาลา มีรูปคล้ายกับตัวอาดัม ฉะนั้นด้วยเหตุนี้เอง กุมุดะฮ์วะฮบีนั่นโดยนำเสนออะกีดะห์ของมันอัลลอฮฺตะอาลาอยู่บน อัลลอฮฺตะอาลามีมืออัลลอฮฺตะอาลามีตีนมีเท้ามีอวัยวะทุกอวัยวะที่มนุษย์มี แต่ไม่เหมือนเลย หลักสอนอะกีดะห์ เขาเรียกภาษาอาหรับเขาเรียกมุยัสซิมะห์ คืออัลลอฮฺตะอาลาเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่าง โดยคำว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่เหมือนเลย บิมายะลีกุบีเหมาะสมกับอัลลอฮฺตะอาลาแต่มี หนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือที่มัชฮูร หนังสือเล่มนี้คนที่ ยอมรับให้การการันตีว่าหนังสือเล่มนี้นี่เนาะ เป็นหนังสือที่สุดยอดเป็นหนังสือที่ยึดขอร้องของหลักอะกีดะห์ของคน อีมาน คือเชคบินบาส เชคบินบาสได้พรรณนาหนังสือเล่มนี้ว่าเป็นหนังสือที่อิติกอดดี ของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ หนังสือเล่มนี้พี่น้อง ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนาะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่อัลลอฮฺตะอาลามีอวัยวะ นี่คืออะกีดะห์ของ โบนี ซึ่งเราเนาะที่ว่าเราไปชื่นชม และการลุ่งไหล พอพวกนี้มันอะไรอ่ะพอพวกนี้พอเขานั้น ใช้ว่าโวหาร ใช้วาทกรรม วันนี้เลยอัลลอฮฺตะอาลา ใช้นบีประกาศบรรดาซอฮาบะห์ก็ให้ประกาศอะกีดะห์เป็น แต่จริงๆแล้วพี่น้องครับอากีดะห์เหล่านี้ ตามบรรดาอุลามะของเราได้ทำการสืบสวนสอบสวนสอบสวน กล่าวว่าอากีดะห์พวกนี้เป็นอากีดะห์ที่ซึมซาบของโบยะฮูดี โบนัสรอนีที่ซึมซาบเข้ามาในอิสลาม เพราะโบยะฮูดีโบนัสรอนีมีอากีดะห์บอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาเขียนเตารอตอินญีลโดยมือของแก ว่าอัลลอฮฺตะอาลามีมือ นี่หนังสืออะไรพี่น้องนี่คือของวะฮาบีนะไม่ใช่ของผม ฉะนั้นแต่ผมเอามานำเสนอนี่เป็นตำราของเขา ฉะนั้นถ้าบอกวะฮาบีบอกว่าเราไม่ยอมรับเป็นการใส่ร้ายป้ายสี ผมก็ไม่ทราบว่านี่คือหนังสือของอาอิมะ คือผู้นำของเขาได้การันตีตั้งไว้วันนี้ ผมพิมพ์มากล่าวไว้เพราะเขายอมรับแต่ว่านี่คือตำราของเขา พี่น้องครับ ยังไม่พอ ยังไม่พอยังมีหนังสือหลายเล่มหนังสือนี้ชื่อว่าหนังสืออัลอิรชาด คนทำชะรอชื่อเชคจิบรีน เชคจิบรีนนี่พี่น้องครับ เป็นเชคชื่อดังของวะฮาบีเหมือนกันฉะนั้นถ้าว่าวะฮาบียะหรือว่ากุมูดาเนาะที่เป็นคนที่มีความรู้ไปเรียนนอกสักอีนั่นนะ คือ เป็นเชคไง เป็นเชคในเมืองมักกะฮ์เลยเชคจิบรีนนั่นนะ อากีดะห์ของแกนี่ได้พูดในเรื่องของซีฟาตอัลลอฮฺตะอาลา เมื่อว่าซีฟาตวะจฮ์ซีฟาตวะจฮ์นี่คือซีฟาตอัลลอฮฺตะอาลามีพระพักตร์ อัลลอฮฺตะอาลามีใบหน้าเราเรียกว่ามีหน้า อัลลอฮฺตะอาลามีซีฟาตยะดุนมีซีฟาตมือของเขาแปลนะ อัลลอฮฺตะอาลานี่มีมือ นี่คืออากีดะห์ของเขาเลย ฉะนั้น เชคจิบรินได้กล่าวหนังสือของแกชื่อชะรุลลุมอาติลอิอติกอด ลุมอาติลอิอติกอดนี่เป็นหนังสือของอิบนุกุดามะแต่คนทำชะรอของมันขยายความหนังสือเล่มนี้คือเชคจิบริน เชคจิบรินบอกว่า อินนะฮาซาอินกานะซอฮีฮัลฟิลลุกะติ ถ้าหากว่ามีซิฟาต วะจฮ์ซิฟาตอัลลอฮฺตะอาลามีพระพักตร์มีใบหน้านะ ทางภาษาที่ชัดเจนแล้ว อันนะฮูยะตลุกูยุซอุนอะลัลกุลลิจริงๆนะ อันนะฮู ฮูวะจฮ์ พระพักตร์ของอัลลอฮฺตะอาลาคือใบหน้าของอัลลอฮฺตะอาลา ยะตุลุกูยุซุนอะลัลกุลลิเป็นส่วนหนึ่งของบรรดาทั้งหมดอวัยวะ คือหน้าใบหน้าเป็นส่วนหนึ่งอวัยวะ ลากินลาชักกะอันฮาดาละตุนอะลาอิสบาติซิฟะติลวะจฮ์ ไม่วันแต่ว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าจริงๆคำ พูดของอัลลอฮฺตะอาลา ว่าจริงๆหน้านี่เนาะเรื่องราวของใบหน้านี้ มีอยู่ในเป็นซิฟาตของอัลลอฮฺตะอาลามีพระพักตร์ ว่าอันนะฮูว่าจริงๆใบหน้าของอัลลอฮฺตะอาลายุซุนมินัซซาติ เป็นส่วนหนึ่งซาติจากซาตของอัลลอฮฺตะอาลา คือหน้านี่หน้าของอัลลอฮฺตะอาลานี่ เป็นส่วนหนึ่งของซาตอัลลอฮฺตะอาลา แสดงว่าอัลลอฮฺตะอาลามีหมดมีอวัยวะหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่เป็นหน้านี่คือส่วนหนึ่งของซาต นี่คืออากีดะห์ของวะฮาบียะห์ อากีดะห์ของวะฮาบีคือกุมุดาบ้านเรา ถ้าหากเรามีอากีดะห์มีความเชื่อแบบนี้พี่น้องเดียว เรา ต้องถามว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ แตกต่างอะไรเหล่ากับมักลุกของอัลลอฮฺตะอาลา แตกต่างไหม ไม่แตกต่างเลยอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่แตกต่างอะไรกับเทพเจ้าของยุคของกรีซโบราณที่นับถือเทพเจ้า เทพเจ้าโน่นเทพเจ้านั้นเทพเจ้าเพราะมีนะ อัลลอฮฺตะอาลามีพระพักตร์ เรื่องครับ เท่านั้นยังไม่พอเนาะหนังสือนี่ผม หนังสือจริงๆหนังสือมันมีมา แต่ว่าผมเอามานำเสนอพี่น้องวันนี้คือตำราของเขา แต่เขาว่าอ๋อ ว่าพี่อาจจะ กล่าวนะ ว่าจริงๆแล้วที่เราเสนอนาน ไม่ใช่อัลลอฮฺตะอาลามีอวัยวะสัดส่วน ไม่ใช่พี่น้อง ยังกว่านั้นเลยคือเชค อัลอุซัยมีนเชคอุซัยมีนนี่เป็นเชคชื่อดังเหมือนกัน เป็นเชคแนวหน้าเลยกันของวะฮาบีแต่หากว่า คนที่ไปเรียนประเทศนอกกันเนาะหรือว่าคนที่เป็นวะฮาบีเองเป็นกุมุดาเองกันเนาะ เอ้ยชื่อ เชคอุซัยมีน คนจะเป็นที่ เรื่องลือและก็รู้จักว่าเป็นคนที่อาเลมในสายวะฮาบี เชค อุซัยมีนบอกว่า ไกฟะยะตะอัตตาฮัมลุลญะดีอะลัลกุดเราะตินี่อัลลอฮฺตะอาลามีมือละ อัลลอฮฺตะอาลามีมือละ นี่อากีดะห์ของวะฮาบีนะอัลลอฮฺตะอาลามีมือละ เชคอุซัยมีนบอกว่าพันปรือที่เราต้องพาคำว่าซิฟัตยะดุนซิฟัตมือของอัลลอฮฺตะอาลานี่ไปกุดเราะตว่าอัลลอฮฺคำว่ามือนี่เราที่แปลว่ากุดเราะต วันนี้อาวินเนี่ยมาหรือว่าแปลว่าเนี่ย มาอาวารดาอิสบาติลกาฟีพร้อมตัว นำมาถึงใน กุรอานและหะดีษนี่อัลลอฮฺตะอาลามีกัฟฟะ อัลลอฮฺกัฟฟะคือกำมืออัลลอฮฺตะอาลามีกำมือ วัลอาซอบิและอัลลอฮฺตะอาลามีลูกนิ้ว วัลยามีนีอัลลอฮฺตะอาลามีมือขวาวัชชิมาลีมีมือซ้าย วัลกอบดีอัลลอฮฺตะอาลามีซีฟาตกำมีมือทั้งกำด้วย วัลบัสตีอัลลอฮฺตะอาลามีเบมือ วะฆอยริซาลิกะและอื่นจากนั้นเลยมิมมาลายะกุนุอิลลาลิลญะดิลฮะกีกียะติ และเช่นนั้นแหละไม่ได้มีซีฟาตเหล่านี้ซีฟาตกำเบ ต่างๆที่ผมว่ากันตอนนี้ อิลลาลิลญะดิลฮะกีกียะติยกเป็นมือฮะกีกี มือจริงๆ นี่คือ อากีดะฮ์ของ การยึดถือเกี่ยวกับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของ วะฮาบียะห์ พี่น้องครับ จริงๆแล้วการนำเสนอเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องรุนแรง แต่ว่าจำเป็นเราต้อง เพราะว่าถ้าไม่พูดแบบนี้